สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านสวนแสนดีโฮมสเตย์นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่อง พี เอช นะครับของดินและก็ของน้ำนะครับ แล้วก็ พี เอช นะครับของตัวน้ำหมักต่างๆนะครับ ว่าแต่ละตัวมี พี เอช เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันมีประโยชน์ยังไง มี ผลบวกผลลบยังไงต่อดิน แล้วก็ต่อการใช้น้ำหมักนะครับ ก็วันนี้เราเอาตัวอย่างของตัว น้ำหมักสูตรหนึ่งนะครับ น้ำหมักปลานะครับ แล้วก็ มีสูตรสองไคโตซาน แล้วก็มีสาหร่ายนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นตัวสำคัญนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาตัวสูตรสามมาก็เลยไม่ได้มาเทเพื่อที่จะวัดค่า พี เอช ให้ดูด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็สำหรับเพื่อนๆที่ ทำการเกษตรอยู่ประจำแล้วนะครับ เรื่องดินเรื่อง พี เอช เรื่องอะไรพวกนี้สำคัญมากนะครับ ถ้า มีโอกาสเราก็ซื้อตัววัด พี เอช เอาไว้นะครับ วัด พี เอช ดินสำคัญมาก เพราะว่า พี เอช ดินที่ สูงหรือต่ำเกินไปก็มีผลต่อตัวแปรในการที่จะทำให้พืช นำปุ๋ยไปใช้นะครับ ได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ พี เอช ดินมีส่วนเยอะเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น เครื่องวัด พี เอช ดินที่ผมซื้อมาน่าจะประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน นิดๆนะครับ นะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นคล้ายๆเป็นโลหะหรือเป็นอะไรไม่แน่ใจ แล้วก็ค่อนข้างแรงจับเบามือด้วยนะครับ ไม่เสียง่ายๆ ตัวนี้ค่อนข้างจะทนทานมาก แล้วก็การใช้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็ก็มีแนบนำบัตรมาให้ด้วย เครื่องนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ ซื้อมานานแล้วก็นานๆ เวลาไปเจอลูกค้าทีก็พกไปด้วยก็วัดให้เข้าไปด้วยนะครับ ก็พอเรารู้จากค่า พี เอช แล้วเราก็อาจจะมีแนวทางที่จะทำให้ดินของเราอยู่ในค่าเป็นกลางมากขึ้น บางท่านก็อาจจะต้องเติมตัวนั้นตัวนี้ไปเพื่อเป็นการปรับคุณภาพดินของเราไปนะครับ แต่วันนี้ผมจะทดสอบ วัดค่า พี เอช ของน้ำหมักแต่ละตัวนะครับ ก็จะเริ่ม ก่อนว่าตัวนี้คือตัวไคโตซานสูตรสองของเรานะครับ เดี๋ยวเราวัดสูตรสองก่อนนะครับ อันดับแรกผมจะวัดน้ำก่อนนะครับ ค่า พี เอช ของน้ำ น้ำตัวนี้เป็นน้ำ ที่มีคุณภาพดีพอสมควรนะครับ เขาทำคือน้ำเนี่ยถ้า พี เอช กลางๆเนี่ยจะดีมาก แต่ส่วนใหญ่น้ำจะค่อนข้างจะออกไปทาง กรดอ่อนๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่าน้ำที่เป็นน้ำด่างเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ตัวนี้เขาทำค่า พี เอช เขาเช็คค่า พี เอช ไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะ วัดค่าน้ำปกติก่อนนะครับ ตัวนี้จุ่มไปนะครับ น้ำตัวนี้อยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า หกจุดหก นะครับ ก็น้ำถ้าอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ น้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวสูตรสองไคโตซานนะครับว่า พี เอช เท่าไหร่ ปึ๊บนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ พี เอช เห็นไหมครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ คือไคโตซานตัวนี้เป็นไคโตซานที่ทำใหม่เลยนะครับ ทำใหม่สดๆเลยผมไปเอามาจากไคโตซานทำใหม่สดๆเลย ทำไมค่าไคโตซานมันต่ำอย่างนี้ อย่า เอ่อ เขาเรียกว่าความเป็นกรดเป็นด่างมันต่ำแบบนี้นะครับ คือ ดิ่งลงไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไคโตซานที่ทำมาใหม่ๆ ซึ่งตัวนี้ละลายด้วยกรดอินทรีย์นะครับ ละลายด้วยกรดอินทรีย์ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเขาก็ค่อนข้างจะต่ำนะครับ แต่ตัวนี้เป็น เอ่อ ไคโตซานที่เรา ส่วนใหญ่จะเป็นก้น ก้นถังนะครับ ก้นถังลูกน้องเขาจะเก็บไว้ เก็บไว้เทรวมกัน เทรวมกัน เทรวมกัน ก้นถัง เทรวมกัน ก็จนได้ตัวนี้ก็แสดงว่าตัวที่เป็นกรดอินทรีย์มันค้างอยู่ในนี้เยอะนะครับ นี่ครับ ปื๊ดเลยเห็นไหมครับ ชัดเจนเลย ก็ถ้าแบบนี้เวลาใช้ก็ต้องระวังหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร ผมไปตักมาลูกน้องบอกว่าให้ไป เอา เอา เอาตักตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ลองมาวัดดูตัวนี้เป็นก้นถัง แล้ว แล้วก็มารวมกันเดี๋ยวนะครับ เนี่ยถ้ามีความเป็นกรดมากเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ ลงไปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยแสดงว่าเครื่องทำงานได้ดีนะครับ ตัวไคโตซานตัวนี้ แต่ถึงเวลาที่เราไปละลายน้ำก็ไม่มีผลบวกลบอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ ถ้าไปเจอยาที่เขาค่อนข้างจะเป็น เป็นกรดอ่ะ ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วครับ แต่ตัวนี้มันเป็นก้นถังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูสาหร่ายนะครับ ตัวสาหร่ายตัวนี้นะครับ นะครับ สาหร่ายของเรานี่ก็ มีปริมาณแร่ธาตุและกรดอินทรีย์พอสมควร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ สาหร่ายอยู่ที่หกนะครับ อยู่ที่หก หกกว่าด้วยซ้ำไปขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ หกกว่านะครับ เนี่ยครับ สาหร่าย หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า ก็ถือว่าปกติมากๆนะครับ กับตัวที่ มีธาตุอาหารขนาดนี้นะครับ ถือว่าปกติมากๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคมากๆ เห็นไหมครับ สาหร่ายของเราพอเราใส่ปั๊บ สี เห็นไหมครับ สีเขียวปึ๊ดเลยนะครับ นี่คือสาหร่ายของแท้นะครับ สาหร่ายของแท้เราละลาย เอ่อ เขาเรียกว่าย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์นะครับ ดูสีครับ นี่ครับ ย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ เดี๋ยวจะเขียนให้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ สีเขียว นี่คือสาหร่ายของแท้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู อ่า น้ำหมักสูตรหนึ่งต่อนะครับ ว่า พี เอช เขาเท่าไหร่ นะครับ จุ่มไปยัง น้ำหมักสูตรหนึ่ง ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ น้ำหมักสูตรหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ สาหร่ายนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ใกล้เคียงกับสาหร่าย ทำไมทั้งสองตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ก็เพราะว่า แร่ธาตุของเขาจริงๆทั้งสาหร่ายแล้วก็ทั้งน้ำหมักปลาเนี่ยเขาใกล้เคียงกันนะครับ แต่เราต้องบอกเลยว่าตัวน้ำหมักปลาในต้นทุนมันถูกกว่าหลายบาทเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ด้วยวัตถุดิบด้วยขั้นตอนด้วยอะไรต่างๆก็ตาม แต่ว่า เวลาใช้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นสาหร่ายเนี่ยเขามีประโยชน์ในช่วง ช่วงดอกเนี่ยเราพ่นได้สบายใจนะ แต่ช่วงน้ำหมักน้ำหมักปลาถ้าเป็นช่วงดอกนี่ขอ ถ้าเป็นไม่ได้คืองดเนี่ยเพราะมันค่อนข้างจะแรงนะครับ มันค่อนข้างจะแรงนะครับ แต่เวลาทำใบเนี่ย เวลาทำใบแนะนำตัวน้ำหมักดีกว่า เพราะมันมันแรงแล้วก็มันประหยัดเงินด้วยนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียก็ต่างกันไปนะครับ อันนี้ในส่วนของค่า พี เอช ที่เราวัดไปก็ไม่ได้มีผลบวกลบอะไรมากนะครับ ก็อาจจะมีตัวนี้ที่เป็นตัวก้นถังอาจจะมีพวกกรดพวกอะไรเยอะนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไร แต่ตัวที่เราเอามาใช้งานจริงที่อยู่ในในนี้ครับ ไม่ อ่า พี เอช ไม่ได้ต่ำขนาดนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะครับ ในส่วนสาหร่ายก็ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคุณภาพดินกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยผมจะให้ดู เวลาที่เราไป วัดดินในสวนเรานะครับ เราจะรู้ว่าดิน ใต้ต้นไม้เราเนี่ย ใต้สวนพุ่มของเราเนี่ยมันดินมันอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนี่ ผมได้กดไปบ้างแล้วนี่ ค่าของเขาตอนนี้อยู่ที่เจ็ดนะครับ จะลองกดดินตรงนี้ดู ขึ้นไปนะครับนี่มันจะลงมาไหม ตรงนี้ก็ถือว่า ก็ไม่ไม่ต่ำนะครับ ไม่ต่ำ ต่ำเดี๋ยวจิ้มตัวนี้ที่ผมจิ้มไป นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เหลือแค่ ห้ากว่าเองไม่ถึงหกครับ เนี่ย เนี่ยแสดงว่าแต่ละจุดตรงนี้มันหลากหลายมากเพราะว่าเราเทตัวนั้นตัวนี้ไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นในสวนก็คิดว่าลักษณะแต่ละที่จะเหมือนกันเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าถ้าดินมันอยู่ที่ประมาณ ห้าหรือหกเนี่ยถ้าหกก็ยังไม่น่าเกลียดมากนะครับ แต่ถ้าไปเป็นห้า สี่อะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้สารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปรับ พี เอช ขึ้นมาหรือว่าเป็นการเติมแร่ธาตุหรือสารอินทรีย์ อื่นๆขึ้นมาเพื่อปรับสภาพดินนะครับ เป็นการวัดคุณภาพดินคร่าวๆเพื่อให้เรารู้ว่า ดินเราเป็นยังไงนะครับ เราจะได้แก้ไขของเราได้ถูกนะครับ ตัวนี้ ลงไปแล้วครับ ลงไปที่หกนะครับ ก็ใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะครับ ก็ เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เขาก็ไม่ได้แพงมากนะเราสามารถจะ ซื้อไปแล้วก็ไปทดสอบ กับดินของเราได้นะครับ ทดสอบกับดินของเราได้เดี๋ยวผมจะเช็คค่า น้ำที่อยู่ในนี้ให้ดูนะครับ อยู่ในอ่างบัวนี่นะครับตัวนี้เท่าไหร่ นะครับ ค่าน้ำในอ่างบัวค่อนข้างจะเป็นกรดมากทำไมเป็นกรดครับเพราะว่าในอ่างบัวตัวนี้เราไม่ค่อยได้ล้าง ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดก็เติมไปเรื่อยๆข้างในเนี่ยมันก็หมักหมมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่าแก๊สไข่เน่านะ เป็นพวกไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็ผสมกับน้ำก็เป็นพวก กรดซัลฟูริกอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับมีค่าความเป็นกรดมากนะครับถ้าอธิบายทางวิชาการนะครับเชื่อได้เลยเพราะข้างล่างเนี่ยมันเป็นอะไรดำๆเยอะแหละตัวนี้มันมีความเป็นกรดส่วนใหญ่จะมาจากกรดซัลฟูริกแน่นอนนะครับจากซัลไฟด์ต่างๆนะครับอธิบายได้ถ้าเราจะเพิ่มค่า พี เอช เราก็สามารถเอาเติมพวกปูนร้อนหรือว่าปูนต่างๆเติมลงไปก็ปรับคุณภาพน้ำขึ้นได้แล้วนะครับเป็นวิธีการแก้ไขนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถที่จะ ไปซื้อนะครับแล้วก็เอามาใช้สำหรับสวนเราได้ปรับคุณภาพดินเราได้นะครับ ก็วันนี้ คลิปที่เราทำไปถ้าเพื่อนท่านใดถูกใจนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ